ผ่านการรับรอง BIS ที่อินเดียแล้ว Samsung Galaxy A สามหก อาจเปิดตัวต้นปีนี้ คาดว่า Galaxy A สามหก จะเปิดตัวในต้นปีนี้ครับ ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นสานต่อจาก Galaxy A สามห้า ที่วางจำหน่ายไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว โดยเพิ่งได้ผ่านการรับรองจาก BIS ของประเทศอินเดียครับ ซึ่งโมเดลที่ผ่านการรับรองในอินเดียจะเป็น เอส เอ็ม เอ สามหกหก อี ดี เอส ทางนี้ Samsung ประเทศคาซัคสถานและรัสเซียยังแสดงหน้าสนับสนุน Galaxy A สามหก ที่มีรหัสโมเดลว่า เอส เอ็ม เอ สามหกหก อี ดี เอส อีกด้วยครับ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วแน่นอนครับ ส่วนสเปคของรุ่นนี้จะมีการอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเดิมด้วยดีไซน์ใหม่ พร้อมกล้องหลัง สาม เลนส์แบบมาตรฐานกล้องตาม render ที่เผยออกมาเมื่อปีที่แล้วครับ ส่วนสเปคหลักตามที่ทดสอบบน Geekbench คือใช้ชิป Snapdragon หก Gen สาม หรือ เจ็ด เอส Gen สอง และรันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย One ยู ไอ เจ็ด